สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงที่สถานี Otsuki แล้วนะคะ มาถึงจากนาริตะนะคะ นั่งรถมาที่ชินจูกุ แล้วก็ต่อรถมาที่ มาลงที่สถานี Otsuki นะคะ อ่า Otsuki เนี่ยเราจะไปไหน เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟฟูจินะคะ ไปที่คาวาสถานีคาวาคุชิโกะ station นะคะ ไปดูฟูจิ ไปดู pink moss กัน นี่ เวลาเรามาถึงที่นี่นะ ง่ายๆเลยรถไฟฟูจิ น่ารักมาก ขอบอก เห็นไหม จะเป็นลายฟูจิเลยให้ดูใกล้ๆอ่า เห็นนะ รถเนี่ยแหละค่ะเขาเรียกรถไฟฟูจินะคะ นี่ดูลายกันดีกว่า แหม น่ารักไหม รถไฟฟูจิ เห็นไหม รถไฟฟูจิ อันนี้แหละค่ะคือรถไฟที่จะพาเราไปฟูจิ อ่า เห็นไหมเอ่ย น่ารักไหม น่าเดี๋ยวอีก สี่สิบเจ็ด นาทีนะคะ เราก็จะไปถึงที่สถานีคาวาคุชิโกะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อว่าเป็นยังไง นี่เราจะบอกว่าเราเดินทางมาถึงที่นี่ด้วย ตั๋วคันโตะไลน์